ใต้ตาโทรมต้องใช้แอปแต่งรูปมาหลายปี ฉีด Eye Stem แล้วใต้ตาดีขึ้นทันที ได้จริงเหรอคะ
ได้แน่นอนเดี๋ยววันนี้จะทำให้ดู
ได้เหรอคะคุณหมอ
จริงๆก็ทำมาหลายเคสแล้วนะ คือเรื่องของเรื่องคือเป็นเพื่อนใน Facebook กัน แล้วเราก็จะหมอจะตามไลค์รูปเหมียวตลอดนะเพราะเราเคยทำงานที่เดียวกัน
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วพอเหมียวทักมาว่าคุณหมอมีปัญหาใต้ตาหมอก็แบบเหมียวสวยออกใน Facebook พอมาเจอตัวจริง ก็ช่วงนี้ทำงานหนักใช่ไหมคะ
คือเหมียวจะบอกว่าเหมียวพึ่งแอปมาตลอดค่ะเพื่อนๆ
อืม
จนกระทั่งวันหนึ่งแอปก็ช่วยเราไม่ได้ ใต้ตาเหมียวอะค่ะมันจะเป็นริ้วเล็กๆอะค่ะสีก็จะไม่สม่ำเสมอกันมีรอยคล้ำดูแก่กว่าวัย
ตัวที่จะแนะนำว่ามันแก้ไขได้ดีมากๆเลย ตอบโจทย์เหมียวโดยตรงเลยก็คือการฉีด
ค่ะ
Eye Stem พอฉีดแล้วผิวใต้ตาฟูขึ้นใสขึ้นสดชื่นขึ้น สีที่คล้ำสีที่หมองดูสดชื่นขึ้นทันทีค่ะ ร่องลึกความแบบเป็นถุงใต้ตาก็เต็มขึ้นมาทันทีเลย
ต่อไปนี่คือพี่เหมียวนี่ไม่ต้องใช้แอปแล้วนะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าใช้แอปน้อยลง
ใช่ แต่ Eye Stem ไม่ใช่ฟิลเลอร์ Eye Stem เนี่ยเป็นการฉีดฟื้นฟูซ่อมแซม โครงสร้างใต้ตา คือมันดีถึงขั้นว่ามันสามารถฉีดเข้าไปตรงผิวใต้ตาได้เลย ฉีดครั้งแรก ว้าวเลย Eye Stem มีฉีดที่อาคิ คลินิกเท่านั้นนะคะ